ไปขิงซะแล้วไงเรา
คุณคุณไม่มีสิทธิ์ขิงเยอะแค่เลือกชุดคำคุณยังเลือกไม่ตรงกันเลย
ทีมนู้นเขา
เอาล่ะ
เขาเงียบเลยเหรอ
อย่าลืมนะว่าถ้าต้องเหมือนกันแล้วทำเสร็จค้างเอาไว้เพราะเดี๋ยวพี่แนนจะต้องเดินไปตรวจว่าทำถูกต้องหรือเปล่านะคะชุดคำที่สอง keyword แรกสามสองหนึ่ง liar
โดมิโน
ขออนุญาตดู
ตรงไหมเหมือนไหมเหมือนไหมอันนี้เดี๋ยวเช็คเช็คก่อนเช็คเช็คของ
ครูครูเอา
องศาองศาไม่เหมือนแบบว่าอันนี้สี่ห้าอันนี้
อันนี้นิ้วนิ้วนิ้วกรีดแบบไม่ตรงกันอ่ะได้ไหม
สามสิบแปดองศา อันนี้จากแบบว่างอนิ้วพี่คุณแบบว่านิ้วแบบตรงอ่ะ
ได้ป่ะได้ป่ะ
ผมว่าขนาดนี้ให้เขาเถอะครับ
โอเค
อ่ะอันนี้อันนี้โอเคนะฝั่งนี้โอเค
อันนี้ไม่โอเคอย่างแรงเลยครับ
อันนี้โอเคไหมไทยโอเคไหมไม่โอเคยังไง
ไม่โอเคอย่างแรงเลยครับ ภูหายใจเข้าพี่มาหายใจออก
โอ้โหคุณ
ไม่เหมือนกันแล้ว
คุณอย่าให้ถึงตาคุณนะครับผม
เออว่ะเราเรานิ่งๆดีกว่า
เฮ้ยค้างไว้ก่อนค้างไว้ค้างไว้แต่พี่แนนว่าฝั่งนี้เนี่ย
บัสกันทุกวันเลยนะครับ
อ่า
เอ เอส ห้าจี เร็วแรงไม่เคยแพ้ใครเหมือนมาร์คคริส
Grab เรียกรถ สั่งอาหารไวแบบติดไซเรนเหมือนมีบัสอ้วนไปส่งหน้าบ้านคุณ
เอ็น พี พี Box ซื้อกล่องไปไม่ได้ได้แค่กล่องนะครับ ได้ใจพวกเราไปด้วย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมอย่างบัสจะพาไปซิ่ง
ไฟไลน์หอมกระจายใช้แล้วไม่อาย จนเธอต้องมาขอรหัส Wi-Fi ผมเลยตอบไปว่า six six six
เพียวริกุ ชาขาวผสมน้ำผลไม้ ที่บัสคิกุเลือกดื่มนะครับ
และที่ขาดไม่ได้นะครับศรีราชาฮอลล์ครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชานะครับ
คือมาร์คเนี่ยได้ได้ได้อ่านในโซเชียลว่าแบบเหมือนหลายๆคนอาจจะทักว่าแบบเออช่วงนี้มาร์คไม่ไม่ค่อย on โซเชียลเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือจะบอกว่าแบบมาร์คอะแบบไม่สบายมาแบบประมาณ สามสี่ วัน แล้วก็เพิ่งกลับมาครับ แล้วก็ไม่ที่บอกเนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้อยากให้เป็นห่วงแบบหมายถึงว่าตอนเนี้ยดีแล้วแบบตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับก็ อยากจะบอกว่าแบบเหมือนที่ผ่านตอนที่ไม่สบายเนี่ย ตอนนั้นรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยแบบ แบบทรมานมากเลยที่ที่แบบเหมือนต้องเจอ <laughs> กับความไม่สบายแล้วก็แบบกลัวไม่ได้เจอทุกคนวันนี้ด้วย เพราะว่าตอนแรกแบบนึกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้ว เพราะว่านึกว่าจะหายไม่ทันนะครับก็ แต่ในระหว่างที่ไม่สบายเนี่ยก็คิดถึงพวกยูตลอดเลย เพราะว่าแบบเหมือนพวกยูเป็นแบบกำลังใจใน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 แบบกำลังใจของมาร์คทำให้มาร์คแบบอยากหายเร็วๆเพื่อที่จะได้แบบมาซ้อมมาเจอเพื่อนๆได้มาเจอยูทุกคนได้มาแบบได้มาเห็นพวกยูทุกคนยิ้มอะไรพวกนี้ ก็ ตอนนี้ก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะรักษาสุขภาพดีๆครับ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น แล้วก็มาเจอพวกยูบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ